ฝึกกล้ามเนื้อแบบ upper body เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นมาสาธิตให้ดูแบบเต็มๆเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ทุกคนครับ ที่อยากให้ผมทำคลิปสอนการฝึกแบบ upper แล้วก็ lower body นะครับ ว่าจริงๆแล้วแต่ละวันในการฝึกเนี่ยจะต้องฝึกอย่างไรครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการฝึก upper body ก่อนนะครับผม โดยแบ่งออกมาเป็น 2 คลิปด้วยกันครับ คลิปแรกคือ upper นะ แล้วอีกคลิปหนึ่งจะเป็น lower body นะครับสำหรับคนที่ต้องการฝึก upper body ครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่านี่คือเป็นโปรแกรมการสร้างกล้ามเนื้อส่วนบนที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ครับผม เนื่องจากว่าเราจะกระตุ้นกล้ามเนื้ออกหัวไหล่หลังนะครับแขนทุกอย่างที่เป็น upper body ครับผมในวันเดียวกันครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ และก็เผาแคลอรี่ได้เยอะแบบสุดๆเลยครับผม ซึ่งระบบการฝึกนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้โค้ชบูเรนมาอธิบายแบบเต็มๆนะครับ ไปดูกันดีกว่าไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในท่วงท่าแรกของการฝึกของเราครับผมก็คือการฝึกกล้ามเนื้ออกของเรานั่นเอง แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าระบบการฝึก upper body เราสามารถที่จะ rotate หรือว่าหมุนตัวของท่าทางในการฝึกได้ตามความต้องการของเราครับ คุณสามารถฝึกแบบ super set ก็ได้ คุณสามารถฝึกแบบ straight set คือฝึกแบบทีละท่าก็ได้ครับ ซึ่งในคลิปในวันนี้ครับผมจะเป็นการฝึกแบบ chest focus คือเน้นเรื่องของกล้ามเนื้ออกนะครับเป็นหลักแล้วก็กล้ามเนื้อมัดต่อไปที่เราจะโฟกัสคือตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลัง โดยเราจะใช้ระบบการฝึกแบบ straight set คือการฝึกแบบเซตเดี่ยวๆนั่นเองครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จะได้ทำตามกันได้สะดวกสะดวกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าวิธีการฝึกแบบ super set แบบฝึกแบบ 2 ท่าติด ที่กระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมทำในเวอร์ชั่นต่อไปให้ แต่อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก่อนนะครับท่าแรกที่ผมแนะนำเลยครับสำหรับการฝึกตัวของ upper body นะครับคือท่า dumbbell incline press ครับต้องบอกอย่างนี้ในบรรดากลุ่มกล้ามเนื้อ upper body ทั้งหมดของเราครับกล้ามเนื้ออกส่วนบน ถือเป็นกล้ามเนื้อชิ้นที่เติบโตได้ยากมากๆเลยครับถ้าวันนี้คุณมีแรงแล้วก็คุณรู้สึกว่าอกส่วนบนคุณมันด้อยครับท่านี้ถือว่าเป็นท่าแรกที่คุณควรต้องฝึกเลยต้องบอกเลยนะครับผมหลังจากที่คุณ warm up เสร็จแล้วนะครับให้คุณฝึกท่า dumbbell incline press ก่อนนะครับ คือท่านี้นะครับ ฟึบ จังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผมดันขึ้นไปหายใจออกนะครับ การฝึกในเซตนี้ครับผม คือเราจำเป็นจะต้องโฟกัสที่ตัวของกล้ามเนื้ออกส่วนบนก่อนนะครับ และหลังจากนี้นะครับผมคือเราก็จะไปฝึกกล้ามเนื้ออกชิ้นอื่นซึ่งเราจะฝึกทั้งหมด3ท่าด้วยกันเนอะนะครับ อย่างไรก็ตามครับ การฝึกในแต่ละเซตนะครับคุณจะต้องฝึกจนหมดแรงคือเป็นฝึกลักษณะนี้เนาะคือแบบดันอึ๊บ10 11อึ๊บ12แบบนี้ครับในแทบจะทุกเซตของการฝึกของคุณจะต้องยกจนหมดแรงหรือเกือบเกือบจะหมดแรงครับโดยที่ท่า Dumbbell Incline Press นี้ครับผมฝึกจำนวนครั้งอยู่ที่ 10-15 ครั้งนะครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3-4 เซตพอนะครับผมสำหรับการฝึก Upper Body ของเราครับแล้วคุณก็เจอว่าแบบอกของคุณเนี่ยมันจะเริ่มมีการปั๊มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ไงตามนี่เป็นเพียงท่าแรกเท่านั้นเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่2คือท่าอะไรครับผมไปหลังจากที่คุณฝึกอกส่วนบนแล้วใช่ไหมครับก็เป็นคิวของอกส่วนกลางบ้างครับให้คุณปรับตัวของ bench เป็นไม้ราบนะครับลักษณะนี้ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มความหนาแล้วก็ความกว้างให้กับตัวของกล้ามเนื้ออกภาพรวมของคุณนั่นเองครับผมโดยเราจะฝึกในท่า Dumbbell Bench Press แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามือของคุณล้าหรือว่าคุณไม่ไหวครับคุณสามารถใช้ตัวของ Machine ใช้ตัวของ Barbell หรือว่าใช้ตัวของ Smith Machine ได้แต่ส่วนตัวผมถ้าเกิดว่าคุณไหว ให้ใช้ตัวของดัมเบลเป็นหลักเนี่ยจะดีที่สุดครับเนื่องจากว่ามันช่วยเกี่ยวเรื่องของ balance ด้วยแล้วก็สามารถทำให้คุณสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากสำหรับการฝึกด้วยการใช้ free weight ในลักษณะนี้ครับผมโดยวิธีการฝึกครับก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เราเอาดัมเบลวางไว้ที่ตักของเราลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราเอาต้นขานะครับ take ขึ้นมาปึ้มปึ้มล้มตัวลงนะครับ ดัมเบลอยู่ข้างอกจังหวะเตรียมหายใจเข้าดันออกไป หายใจออกนะครับ กติกาเดิมนะครับจำนวนครั้งที่เราใช้คือ 10-15 ครั้งนะครับและคุณจะต้องยกจนหมดแรงทุกเซตนะครับ สมมติว่าผมยกได้12ครั้งใช่ไหมยกได้10เค้น ปุ๊บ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  นี่จะเป็นการฝึกที่มีคุณภาพมากที่สุดครับสำหรับการฝึก weight training ในทุกๆเซตของคุณครับผมจำนวนเซตที่เราใช้อยู่ที่ 3-4 เซตนะครับในการฝึกในมุมนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วให้คุณพักระหว่างเซตเหมือนเดิมครับ 60-90 วินาทีนะครับแล้วคุณจะเจอว่าตัวของอกบนและอกกลางคุณเนี่ยมันได้ถูกกระตุ้นอย่างมีประสิทธิภาพเลยครับผมแต่ยังไงก็ตามเราจะต้องฝึกอีกมุมนึงนะสำหรับการฝึก upper body ของเราครับผมซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปครับและมาในท่าที่ 3 ของการฝึกของเราครับก็คือจะเป็นกล้ามเนื้ออกส่วนล่างของเราเองครับผมตะกี้เราฝึกอกส่วนบนไปแล้ว 3-4 เซตอกส่วนกลาง 3-4 เซตครับและอกส่วนล่างของเรานะครับผมจะฝึกนะครับอีก 3-4 เซตนั่นคือการฝึกท่า Dip for Chest นั่นเองนี่จะเป็นระบบการฝึกที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้ออกได้แบบเต็มๆในการฝึก upper body ของคุณนั่นเองครับผมวิธีการคือเราก็เทคตัวขึ้นไปใช่ไหมครับฟึบ เอาตัวไขว้ไว้นะครับผมงอเข่าลงนิดนึงก้มตัวลงกางศอกลงหายใจเข้า และดันหายใจออก นะครับลงหายใจเข้าครับและดันหายใจออก เน้นการ control เป็นหลักครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับจำนวนครั้งที่เราใช้อยู่ที่ 10-15 ครั้งเหมือนเดิมครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือไม่ใช่จำนวนครั้งแต่เป็นการที่คุณจะต้องฝึกจนกระทั่งคุณหมดแรงหรือเกือบเกือบจะหมดแรงในทุกเซตครับผมจำนวนเซตที่เราใช้นะครับอยู่ที่3-4 เซตนะครับหลายคนถามว่าทำไมต้อง 3-4 เซตอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องมีฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อแขนของคุณครับผมถ้าเกิดคุณใช้จำนวนเซตมากเกินไปคุณจะใช้เวลาที่อยู่ในยิมเนี่ยนานมากเกินไปนะครับผมทำให้คุณเนี่ยมีอาการอ่อนล้าแล้วก็ทำให้การฝึกในกล้ามเนื้อชิ้นอื่นๆของคุณเนี่ยมันขาดประสิทธิภาพลงครับผมยังไงก็ตามนะครับนี่คือการฝึกกล้ามเนื้ออก3ท่าแล้วนะครับ12 เซตกันไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าการฝึกชิ้นต่อไปสำหรับตัวของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยคืออะไรครับผมไปดูกันครับและมาในกล้ามเนื้อชิ้นถัดมาที่เราจะต้องฝึกนะครับนั่นคือการฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราเองครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะฝึกทั้งหมด3ท่าเหมือนเดิมนั่นเองครับโดยท่าหลักที่เราจะฝึกครับผมคือเป็นท่า compound exercise ที่สำคัญมากๆสำหรับทุกๆคนครับผมนั่นคือท่า pull up หรือว่าท่าดึงข้อนั่นเองครับโดยท่า pull up ผมบอกก่อนนะว่ามันช่วยกระตุ้นการสร้างความกว้างให้กับแผ่นหลังของเราความหนาภาพรวมให้กับแผ่นหลังของเรานะครับผมและที่สำคัญคือมันทำให้ตัวของแกนกลางลำตัว biceps ของเรามันทำงานร่วมกันด้วยครับก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่คุณเกาะไว้นะครับ ขาไขว้กันนะครับหรือขาตรงก็ได้ครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับดึงตัวขึ้นไปหายใจออก นะครับผ่อนลงหายใจเข้านะครับขึ้นไปหายใจออก จำนวนครั้งที่เราใช้นะครับผมอยู่ที่8 ถึง 12 ครั้งนะครับ แต่ถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมหลังจากที่คุณฝึกอกมาแล้ว 10 ถึง 12 เซตโดยประมาณนะครับคุณอาจจะมีอาการอ่อนล้าลงครับผมถ้าเกิดว่าคุณดึงข้อไม่ไหวนะครับอุปกรณ์ assist pull up หรือว่าอุปกรณ์ช่วยดึงข้อตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยได้เช่นกันครับก็คือใช้ตัวเนี้ยนะครับ ในการฝึกแผ่นหลังของคุณได้ จะช่วยคุณโฟกัสได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะฝึกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่ายิมคุณ ไม่มีตัวของอุปกรณ์ assist pull ups ไม่เป็นไรนะครับ ให้คุณใช้อุปกรณ์ lat pull down นะครับแหมเป็นไงเรียวยิมอุปกรณ์ครบไหมนะครับครบยิ่ง นะครับก็คือ set up นะครับยืดอกจังหวะเตรียมหายใจเข้าดึงมาปุ๊บหายใจออก นี่จะเป็น movement เดียวกันนะครับก็คือเป็นการดึงข้อหรือเป็นการใช้ตัวของกล้ามเนื้อปีกหรือว่าตัวของ latissimus dorsi ของเรานั่นเองครับผมจำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่8 ถึง 12 หรือ 12 ถึง 15 นะครับขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคุณและว่าคุณสามารถยกได้เท่าไหร่ครับแต่ประเด็นสำคัญคือการยกจนกระทั่งคุณหมดแรงหรือเกือบเกือบจะหมดแรงย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผมเพราะเราเซตอยู่ที่ 60 ถึง 90 วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผมเป็นจำนวน 3 ถึง 4 เซตครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เวลาในการพักมีความสำคัญสุดๆครับถ้าเกิดว่าคุณพักนานนะครับผมการฝึก upper body ของคุณเนี่ยมันจะกินเวลาไปเกิน 90 นาทีซึ่งถ้าเกิดว่านานเกินไปเนี่ยครับผมแน่นอนมันกินเวลาชีวิตของคุณแน่ๆ2คือคุณจะมีความอ่อนล้าและ3นะครับคือมันอาจจะเสียเวลามากเกินไปก็ได้ครับผมอันนี้ฝากนะครับสำหรับเรื่องของการพักครับผมอย่าพักนานเกิน 90 วินาทีอันนี้คือฝากไว้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่2คือท่าอะไรครับผมไปดูกันครับมาในท่าที่2ของการฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรานะครับหลังจากที่เราดึงข้อไปแล้วใช่ไหมครับก็คือเพิ่มความกว้างไปแล้วทีนี้เราจะเพิ่มความหนาแล้วก็มิติให้กับแผงหลังของเราบ้างนะครับผ่านการฝึกท่า row นั่นเองครับผมโดยท่าที่ผมแนะนำคือท่า dumbbell bent over row นั่นเองครับผมวิธีการคือเราจะใช้ดัมเบลสองข้างนะครับจับลักษณะนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำการพับสะโพกนะครับ หลังอกเชิดหลังตรงนะครับล็อกตัวไว้จังหวะเตรียมหายใจเข้าดึงตัวของดัมเบลเข้าหาเอวหายใจออกบีบ ผ่อนหายใจเข้าครับดึงหายใจออก จะเป็นลักษณะนี้นะครับและดึงจนหมดแรงอึ๊บ10 11 12แบบนี้นะครับ และแน่นอนว่าต้องพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60 ถึง 90 วินาทีครับและจำนวนเซตที่คุณใช้นะผมไปให้ได้ไหวไปให้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าไปถึง4เซตได้คือ4เซตเลยแต่ถ้าไม่ไหวมาตรฐานคือ3เซตด้วยกันนะครับนี่คือท่าที่2ของการฝึกหลังเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่3ของเราคือท่าอะไรครับผมไปดูกันครับและมาในท่าที่3ของการฝึก upper body สำหรับกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรานะครับนี่6ท่าแล้วนะครับบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้นี่คืออย่างคุ้มผมบอกเลยนะครับซึ่งท่าที่ผมจะให้ใช้คือท่า reverse grip lat pull down นะครับผมทำไมต้องเป็นท่านี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวของ reverse grip lat pull down เนี่ยจะช่วยเพิ่มความกว้างให้กับแผ่นหลังของเราและที่สำคัญเลยคือเวลาที่เราทำการ pull down ลงมาปุ๊บแล้วบีบหลังได้ดีนะครับตัวของกล้ามเนื้อ rhomboid นะผมแล้วก็ตัวของ trapezius ก็จะทำงานร่วมด้วยอย่างสวยงามเนื่องจากว่าคุณฝึกท่า dumbbell bent over row มาแล้วดังนั้นตัวของความหนาของแผ่นหลังก็จะถูกกระตุ้นด้วยเช่นกันครับวิธีการฝึกก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่เรา จับความกว้างของบาร์นะครับกว้างกว่าหัวไหล่หนึ่งฝ่ามือปุ๊บ หงายมือนะครับจับ เสร็จแล้วนั่งลงนะครับ จังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผมดึงบาร์ลงมาอยู่เหนืออกบีบหลังตึ้มหายใจออกนะครับ ผ่อนหายใจเข้าครับยืดออกไปแล้วดึงลงมาหายใจออก แบบนี้ จำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่ 10 ถึง 15 ครั้งครับพักระหว่างเซตเหมือนเดิม 60 ถึง 90 วินาทีครับและกลับมาทำใหม่ 3 ถึง 4 เซตนั่นเองครับผมและนี่คือการฝึกกล้ามเนื้อทั้งอกแล้วก็แผ่นหลังของเราแล้ว 6 ท่าแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าท่าต่อไปนะผมที่เราจะใช้คือท่าอะไรครับผมซึ่งก็จะเป็นกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนั่นเองครับผมไปดูกันไปครับและมาในท่าที่ 7 ครับโหบอกเลยคลิปนี้ทำไมมันคุ้มไม่ได้ขนาดนี้วะนะครับต่อไปเราจะฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่กันนะครับผมซึ่งกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับที่เราจะใช้ฝึกกันนะจะไม่ใช่ท่าที่ใช้ไหล่ส่วนหน้านะครับเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าเราฝึกกล้ามเนื้ออกมาแล้วครับไหล่ส่วนหน้าถูกกระตุ้นมาแล้วนั่นเองครับสำหรับการฝึก full body นะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหน้าผมบอกเลยว่าคุณอาจจะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหน้าของคุณเนี่ยนะครับมันมีการถูกใช้เยอะเกินไปครับดังนั้นคำแนะนำผมนะคือให้คุณฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนอื่นที่ไม่ใช่ไหล่หน้าครับนั่นคือตัวของไหล่ข้างเป็นหลักนั่นเองครับผมโดยท่าที่เราใช้คือท่ามาตรฐานที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับนั่นคือท่า dumbbell lateral raise นั่นเองวิธีการก็คือเป็นแบบนี้นะครับ จับดัมเบลนะครับผมล็อกไว้น้ำหนักที่ใช้เป็นน้ำหนักปานกลางนะครับเพราะว่าเราจะทำการ control กันนะครับจะไม่มีการระเบิดตึ้มตั้มนะครับผมขึ้นมาปุ๊บแล้ว control ผ่อนหายใจเข้าขึ้นหายใจออก จะเป็นทรงนี้นะครับ เน้นการ control เป็นหลักครับ ไม่ใช้น้ำหนักที่มันหนักมากเกินไปนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณผ่านการฝึกอกมาแล้ว3ท่าฝึกหลังมาแล้ว3ท่าระดับของไกลโคเจนหรือว่าตัวของพลังงานของที่อยู่ในกล้ามของคุณเนี่ยมันค่อนข้างพร่องแล้วดังนั้นการฝึกในท่าที่7นี้ครับผมนะครับซึ่งเราใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยนะครับเราจะเน้นเรื่องของการ control ซะมากกว่านะครับจะไม่มีการระเบิดบึ้มบึ้ม บึ้มแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับก็คือ control ครับผมขึ้นปุ๊บแล้วค่อยๆลง ขึ้นปุ๊บ แล้วค่อยๆลงผ่อนหายใจเข้าขึ้น หายใจออกนะครับผ่อนหายใจเข้าแล้วขึ้น หายใจออก การใช้ tempo นะครับผมลักษณะนี้ครับจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อไหล่ของส่วนข้างของคุณเนี่ยนะครับมันมีความเครียดแล้วก็สามารถกระตุ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมจำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่ 10-15 ครั้งนั่นเองครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60 วินาทีพอนะครับเนื่องจากว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กเนอะนะครับผมและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 4 เซตมาตรฐานเลยครับ4เซตนะครับผมเพราะว่ากล้ามเนื้อไหล่ส่วนข้างเป็นกล้ามเนื้อชิ้นสำคัญที่เราจะต้องทำให้มันกว้างแล้วก็ใหญ่เพิ่มมากขึ้นครับทำให้คุณมีลักษณะของความเป็น V taper หรือว่ามีความเป็นแบบตัว V shape นั่นเองนะครับผมอันนี้คือเป็นตัวช่วยหลักเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าท่าต่อไปที่เราจะฝึกกันคือท่าอะไรครับผมไปครับและมาในท่าที่ 8 ของเราครับท่านี้พลาดไม่ได้เลยครับนั่นคือท่า wide grip upright row นั่นเองครับท่า upright row ครับผมจะมี2 grip ด้วยกันนะครับคือจับแบบแคบนะครับแล้วยกขึ้นปึ๊บนะครับซึ่งมันจะไปโดนในส่วนของบ่าเป็นหลักนะครับแต่ในกรณีของเรานะครับผมเราต้องการที่ให้ตัวของบ่าและก็ไหล่ข้างทำงานร่วมกันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ easy bar ใช่ไหมครับให้คุณจับตัวของ รอยหยักที่เป็นข้อนอก จับไว้นะครับ เสร็จแล้วจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับยกขึ้นกางศอกขึ้นนะครับผม บาร์จะอยู่ที่แนวเดียวกับราวนมของเราศอกขนานพื้นนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับให้คุณทำการพับตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับยกตึมนะครับและ control จังหวะลง ผ่อนหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกนะครับจะไม่มีการวาดมาข้างหน้า อย่างนี้อันนี้คือถือว่าผิดนะครับให้ยกขึ้นมาตรงๆนะครับ ยกศอกขึ้นขนานพื้นผ่อนลงหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับเป็นทรงที่ถูกต้องนะครับผม ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้ตัวของไหล่ส่วนข้างแล้วก็บ่าของคุณมันทำงานร่วมกันครับเพราะอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเรานะผมฝึกแบบแคบก็สามารถทำได้เช่นกันครับมันทำให้บ่าของคุณมันใหญ่ขึ้นแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของกล้ามเนื้อบ่าถือเป็นกล้ามเนื้อที่โตง่ายที่สุดซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำให้บ่าของคุณมันสูงมากๆแล้วนี่นะครับตัวของคุณเนี่ยมันจะดูแคบลงดังนั้น สิ่งที่ผมแนะนำนะคือให้คุณจับกว้างดีกว่านะครับและยกขึ้นนะครับจะทำให้ตัวของไหล่ข้างเนี่ยนะครับมันทำงานร่วมด้วยและมีบ่าทำงานร่วมด้วยเช่นกันทำให้คุณมีความสมส่วนของกล้ามเนื้อบ่าแล้วก็หัวไหล่ของคุณอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับผมนะครับดังนั้นนะครับจำนวนครั้งที่เราใช้นะครับอยู่ที่ 10 ถึง 15 ครั้งนะครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีครับและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 4 เซตด้วยกันครับผมสำหรับการฝึกท่า upright row ของเราครับเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ 9 คือท่าอะไรครับผมไปคลิปนี้คุ้มจริงสุดๆโอเคครับมาในท่าที่ 9 ของเราครับนั่นคือไหล่ส่วนหลังเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องเล่นในทุกๆวันที่เราฝึก upper body ครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าคุณฝึกกล้ามเนื้อชิ้นอื่นอกหัวไหล่นะผมบ่าไปเรื่อยๆครับแล้วคุณมองข้ามการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหลังครับผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวเรื่องของความ imbalance ของสรีระของคุณก็ได้ทำให้คุณอาจจะมีสรีระที่ไม่สวยงาม หรือขาดในส่วนของไหล่หลัง ซึ่งมันจะดูไม่กลมไม่เต็มนะครับและอาจจะทำให้คุณเกิดอาการบาดเจ็บได้นั่นเองครับวิธีการฝึกก็นี่เลยครับเราจะใช้ท่า dumbbell reverse fly กันนะครับจับดัมเบลไว้นะครับผม เหยียดขาออกก้มตัวลงนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าว่าตัวของดัมเบลออกด้านข้างหายใจออก นะครับผ่อนลงหายใจเข้าครับและเปิดหายใจออก แต่ถ้าคุณไหวนะผมให้คุณ ยกดัมเบลขึ้นและทำในลักษณะเป็นเทน้ำทิ้งนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะคือคว่ำดัมเบลลงนะครับ จะทำให้คุณสามารถโฟกัสตัวของไหล่ส่วนหลังได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวนะผมยกขึ้นตรงๆได้นะครับเปิดปึ้ม ตึ้ม ตึ้ม ตึ้มแบบนี้นะครับ น้ำหนักที่คุณใช้เป็นน้ำหนักเบาไปจนถึงปานกลางครับ จำนวนที่ใช้คือ 12 ถึง 15 ครั้งนะครับแปลว่าน้ำหนักมันจะต้องมีความปานกลางจริงๆนะครับผมจนกระทั่งถึงเกือบๆจะเบาเลยทีเดียวครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60 ถึง 90 วินาทีและกลับมาทำใหม่ อันนี้ผมขอเลยว่าขอ 5 เซตไปเลยครับเพราะว่าตัวของกล้ามเนื้อไหล่ส่วนหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มที่ถูกกระตุ้นน้อยที่สุดครับดังนั้นต้องโฟกัสในจำนวนเซตที่มันมากขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความ balance ของตัวของ upper body ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมนี่คือการฝึกทั้ง 9 ท่าครับสำหรับการฝึก upper body ครับผมเดี๋ยวไปดูว่าชุดสุดท้ายที่ผมจะมาสาธิตคือท่าอะไรครับผมไปดูกันครับและชุดสุดท้ายในการฝึกของเราครับผมก็คือท่าที่ 10 11 และ 12 นะครับคือเราจะเล่นหน้าแขน 1 ท่า หลังแขน 1 ท่า และการฝึกหน้าท้องอีกหนึ่งท่าแต่เราจะฝึกในระบบของ Circuit Set นะครับคือเราจะฝึกแค่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วนะครับคือหน้าแขนหลังแขนแล้วก็หน้าท้องของเราครับโดยท่าที่เราจะใช้ฝึกครับผมคือท่า Dumbbell Bicep Curl Tricep Overhead Extension และท่า Seated Knee Tuck นะครับคือนี่คือท่าที่ เราจะใช้กันในการฝึกกล้ามเนื้อ upper body ของเรานั่นเองครับวิธีการฝึกง่ายมากครับผมเพียงแค่เราใช้ดัมเบลความหนักมาตรฐานครับที่เรายกได้ 10-15 ครั้งนะครับผม จับไว้นะครับ เสร็จแล้วยกขึ้น จุดหมุนมีแค่จุดเดียวนะครับคือข้อศอกของเราเนาะนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้าครับแล้วขึ้นหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าครับแล้วขึ้นหายใจออก จำนวนครั้งที่ใช้นะครับคือ 10 ถึง 15 ครั้งครับ สมมติผมหมดแรงที่ 15 ครั้ง 13 14 อึ๊บ15 เสร็จแล้ว ผมจะต่อด้วยการฝึก tricep ของผมทันทีนะครับ โดยการฝึกท่า dumbbell tricep overhead extension นะครับ คือจับดัมเบลขึ้นมาเลยนะครับ ล็อกไว้เป็นรูปเพชรยกขึ้น ผ่อนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ ผ่อนหายใจเข้าเก็บศอกไว้ขึ้นหายใจออกจำนวนครั้งที่ใช้ครับคือ 10 ถึง 15 ครั้งครับ สมมติผมยกจะหมดแรงแล้วนะ 13 14 15 เสร็จแล้ววาง และผมจะต่อด้วยท่า seated knee tuck ทันทีครับ คือนั่งลงนะครับ เอนตัว และเอาต้นขามาเจออกขึ้น 1 2 ให้เตะขึ้นนะครับ อย่างงอนะ เตะขึ้นนะครับจำนวนที่ใช้คือ 15 ถึง 20 ครั้งครับ 3 ท่านี้นับเป็น 1 เซตนะครับ พักระหว่างเซตเพียงแค่ 60 วินาทีเท่านั้น และคุณก็กลับมา bicep curl ใหม่ปึ้ม tricep overhead extension ใหม่ และ seated knee tuck ใหม่ครับผม วนอย่างนี้นะครับ 3 ถึง 5 รอบครับผม แล้ววันนี้ก็จะเป็นการจบการฝึก upper body แบบสวยๆ ทั้งหมด 12 ท่าด้วยกัน และคุณสามารถฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยตั้งแต่เอวขึ้นมาจนถึงบ่าของคุณเลยนะครับผม บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรคุ้มเพราะว่าบอกแบบละเอียดแล้ว แต่ยังไงก็ตามครับ การฝึก upper body สามารถพลิกแพลงได้เยอะมากเป็น 10 10 หรือบางทีเป็นร้อยแบบเลยครับ ดังนั้นก็ลองเอาวิธีการนี้ไปลองทำดูกันก่อน แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเติมในส่วนไหน หรือต้องการปรับเปลี่ยนในส่วนไหนก็สามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือเป็นไอเดียแบบภาพรวมนะครับที่ทำให้คุณเห็นว่าการฝึก upper body จริงๆแล้วใช้เวลา 60 ถึง 75 นาที หรือไม่เกิน 90 นาทีเนี่ยฝึกในอารมณ์ไหนนั่นเองครับผม ถ้าลองฝึกแล้วได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ